สวัสดีครับ คุณอยู่เพจ Mister Habit Daily Podcast นะครับ Daily ของคนที่อยากสร้างนิสัยนะสำหรับ episode นี้เนี่ยผมอยากจะมาแชร์เทคนิคหนึ่งในการที่เราสามารถจะสร้างนิสัยได้เนาะซึ่งเทคนิคเนี่ยขอเครดิตให้คุณ Ali Abdaal เขาส่งผ่านอีเมลมานะครับ เป็นอีเมล newsletter ของเขาเนี่ย อีเมลนี้มี title ว่า The Three Alarms Three Alarms เนี่ยจริงๆแล้ว alarm แบบเหมือนเป็นการเตือนนะครับผม ซึ่งในที่เนี้ยเขาพูดถึงตัวนาฬิกาปลุกของเรานะครับ โดยเฉพาะนาฬิกาปลุกที่อยู่ในสมาร์ทโฟนของเราเนาะ ถ้าเกิดเราสังเกตนะฮะ เวลาเราสามารถตั้งเวลาในสมาร์ทโฟนได้เนี่ย มันอาจจะสามารถใส่ชื่อได้เนาะว่า เออ เวลาเนี่ยเราควรจะทำอะไร เช่นบางคนอาจจะแบบ เออ ได้เวลาตื่นแล้วก็ wake up ต่างๆเนาะ เราก็ตั้งชื่อแบบ simple ไปมากๆเลย แต่ตัวเนี้ยเขาใช้ตัว alarm มาช่วยสร้างนิสัยยังไงเนี่ย อันเนี้ยผมขอเกริ่นนิดนึงตรงที่ว่าเราต้องเข้าใจ concept ของคำว่า identity based habit ของคุณ James Clear ก่อน identity based habit คืออะไร อันเนี้ยมันคือการที่เรากำหนดตัวตนของเราครับว่า เออ เราอยากเป็นคนยังไงนะ และถ้าเกิดเราทำ action ตามตัวตนนั้นน่ะ มันจะง่ายขึ้น ขอยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่น ถ้าเกิดเรากำหนดตัวตนว่าฉันเป็นคนที่ active คนที่ active เนี่ยเขาปกติทำอะไรนะฮะ เขาก็จะออกกำลังกาย เขาจะดูแลสุขภาพอย่างดี เขาจะกินอาหาร healthy เนี่ย อันเนี้ยก็ถือเป็น identity หนึ่งของคนที่ active เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วพอเรามาเอาสิ่งเนี้ยมาเชื่อมกับตัว alarm ของเราดูนะฮะ แทนที่เราจะตั้ง alarm ว่า เออ ได้เวลาไปออกกำลังกายแล้ว อันเนี้ยเป็นการที่เราเหมือนใช้ตัว concept identity based habit โดยการตั้งชื่อ alarm ว่า เออ ได้เวลาที่ฉันจะเป็นคน active แล้วนะ พอเป็นแบบเนี้ยปั๊บ สิ่งที่ action ต่างๆที่ตามมาเนี่ย อย่างเช่นไปวิ่ง ไป เอ่อ ซื้อของกิน clean แบบเนี้ยครับ พอเป็นแบบนั้นอ่ะ มันจะรู้สึกว่ามัน natural กว่า มันธรรมชาติกว่าสำหรับเรามากๆนะครับผม เพราะฉะนั้น exercise สำหรับ episode นี้นะครับ ที่ทุกคนเนี่ยสามารถเอาไปทำได้เลย หนึ่งก็คือเรากำหนดตัวตนก่อนครับว่า เออ ตัวตนของเราที่เราอยากเป็นเนี่ยคือใครเป็นคนแบบไหนนะครับ หลังจากนั้นคนแบบนั้นเนี่ยเขาทำอะไรเป็นเรื่องปกติเนาะ อย่างเช่น เออ ตัวตนของคนที่เขา เออ เป็นนักอ่าน ถ้าเกิดเป็นนักอ่านเนี่ยเวลาพักเขาทำอะไรครับ เขาก็อาจจะหยิบหนังสือมาอ่าน ใครที่ไม่ได้พกหนังสือมา เขาอาจจะมีตัวโทรศัพท์ที่เขานั่งอ่านบล็อกอยู่หรือเปล่า นั่งแบบฟัง Audible อยู่หรือเปล่า เพิ่งหรือฟังพอดแคสต์อยู่หรือเปล่า ตัวเนี้ยนะครับ มันก็เป็นเหมือน เออ การใช้เวลาของนัก นักอ่านนะฮะ ซึ่งตัวเนี้ยเราก็สามารถกำหนดได้เลยครับว่า เออ แบบเนี้ย เออเราคิดว่าคนแบบนี้เขาทำอะไรกัน อันนี้ก็ลองเป็น exercise ดูนะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยเราก็สามารถเริ่มเอาตัวตนเนี่ยครับมากำหนดเป็น alarm ของเราได้เนาะว่าอ่ะ alarm ตอนเช้าได้เวลาแล้วที่เราจะเป็นคนยังไงสำหรับบางคนที่เป็นหัวหน้านะฮะเราก็อาจจะบอกว่าเออได้เวลาแล้วที่เราจะเป็นหัวหน้าที่ดีที่ลูกน้องรัก หรือว่าถ้าเราเป็นลูกน้องเนี่ยอาจจะลองตั้งก็ได้ครับว่าเออฉันอยากจะเป็นพนักงานดีเด่น นี่เป็นเวลาที่ฉันจะได้ตื่นขึ้นเป็นพนักงานดีเด่นแล้วนะครับผมและหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะรู้เลยครับว่าโอเคสุดท้าย เราเตือนใจแล้วว่าเราเป็นคนยังไงที่เหลือก็คือเราจะทำ action อะไรเพื่อทำให้เราเหมือนเสริมหรือว่าโหวตให้คะแนนสำหรับตัวตนนั้นกับชีวิตเรานะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามเพจ Mister Habit Daily Podcast นะครับสามารถติดตามได้ใน Facebook Spotify หรือ Apple Podcast และก็ช่องทางฟัง podcast อื่นๆของท่านนะครับผมก็ขอบคุณมากครับ